ราช ดูกรมหาบพิตรราชสมภาร นั่นหรือคือองค์พระเมตไตรยบรมโพธิสัตว์เจ้า
Neso bhante. ข้าแต่พระมาลัยผู้เจริญ มานั่นหรือมิใช่องค์พระศรีอริยเมตไตรยนะพระคุณเจ้าข้า
มหาราชขอถวายพระพร เทพบุตรองค์นั้นได้กระทำการกุศลสุจริตอย่างไรบ้าง จึงได้มาบังเกิดในพรหมโลก เสวยทิพยสมบัติ มีนางเทพอัปสรกัญญา 50,000 นาง เป็นบริวาร เห็นปานนี้
Neso bhante. ข้าแต่พระคุณเจ้าพระมาลัย เทพบุตรองค์นี้ เมื่ออยู่ในมนุษย์โลกนั้นเป็นพระมหากษัตริย์เสวยราชสมบัติในลังกาทวีป ทรงพระนามว่าพระเจ้าสัทธาติสสะ เป็นน้องของพระเจ้าคามณีอภัย พระองค์มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัย กำจัดความตระหนี่ให้หมดไปจากสันดาน ขวนขวายบำเพ็ญทานแก่สมณพราหมณ์ผู้มีศีล รักษาศีลห้าศีลแปดมิได้ขาด จึงเมื่อทำลายขันธ์ทิวงคตแล้วก็ได้มาบังเกิดในเทวโลก สถานเสวยทิพยสมบัติ มีนางอัปสร 50,000 นางเป็นยศบริวาร มีสภาวะเห็นปานฉะนี้นะพระคุณเจ้าข้า
So devaputto. ฝ่ายเทพบุตรองค์นั้น ครั้นเสด็จถึงแล้ว จึงกระทำประทักษิณ ถวายนมัสการในทิศทั้งแปด กระทำสักการะบูชาพระจุฬามณีเจดีย์สถานแล้ว ต่างก็พากันเสด็จนั่งยังสถานที่อันสมควรส่วนข้างหนึ่ง ตามลำดับกัน Tathā kāle devaputto. ณ กาลครั้งนั้น ยังมีเทพบุตรองค์หนึ่ง มีเหล่าสาวสวรรค์ 60,000 นางแวดล้อมเป็นยศบริวารเสด็จมา เพื่อจะถวายนมัสการพระจุฬามณีเจดีย์ ก็มีในกาลครั้งนั้น
So thero พระมาลัยเทวเถระเจ้า ได้ทัศนาการเห็นแล้วจึงถวายพระพรถามว่า มหาราชดูก่อนมหาบพิตร พระราชสมภารเจ้ามาโน้นหรือ คือองค์พระบรมโพธิสัตว์เจ้าศรีอริยเมตไตรย
Neso bhante. เทพบุตรองค์นี้มิใช่องค์พระศรีอริยเมตไตรยบรมโพธิสัตว์ดอกนะพระมาลัยผู้เจริญ
มหาราชขอถวายพระพร เทพบุตรองค์นี้เมื่ออยู่ในมนุษย์โลกนั้น ได้บำเพ็ญทานการกุศลผลสุจริตเป็นอย่างไรไว้เล่า จึงได้มาบังเกิดในเทวโลกสถานเสวยทิพยสมบัติมีบริวารถึง 60,000 องค์ เห็นปานฉะนี้
Bhante Bāliyya. ข้าแต่พระคุณเจ้าพระมาลัยผู้เจริญ เทพบุตรองค์นี้เมื่ออยู่ในมนุษย์โลกได้เป็นพระมหากษัตริย์ผู้ประเสริฐทรงพระนามว่า พระเจ้าทุฏฐคามีอภัย พระองค์มีศรัทธาเลื่อมใสในพระรัตนตรัยสามประการ มาประกอบการกุศลเป็นต้นว่าบำเพ็ญทานแก่ยาจกเข็ญใจแก่สมณพราหมณ์ผู้มีศีลและอุทิศกุศลอันนั้นให้แก่บุคคลผู้ล่วงลับไปแล้ว อีกทั้งทรงศรัทธาปลูกไม้ศรีมหาโพธิ์ไว้เป็นที่กราบไหว้บูชา จึงด้วยอำนาจกุศลผลบุญที่พระองค์ได้ทรงสร้างไว้ ครั้นทรงทำลายขันธ์สวรรคตแล้ว ก็ได้มาบังเกิดในสุราลัยเทวสถานทิพยสมบัติ อันโอฬารมีนางอัปสร60,000 นางเป็นบริวาร มีสภาวะเห็นปานชนีนะพระคุณเจ้าข้า
โสเทวปุตโต ฝ่ายเทพบุตรองค์นั้น ครั้นเสด็จถึงพระจุฬามณีเจดีย์แล้ว ก็กระทำประทักษิณถวายนมัสการบูชาสำเร็จแล้ว จึงเสด็จนั่งในลำดับ กันตามสถานที่อันสมควรแก่ตน ตถากาเลอปโรเทวปุตโต ณกาลครั้งนั้น ฝ่ายเทพบุตรอื่นอีก มีเหล่าสาวสวรรค์70,000 นาง แวดล้อมเป็นยศบริวารเสด็จมา เพื่อถวายนมัสการพระจุฬามณีเจดีย์สถาน ก็มีด้วยประการฉนี้
มารายะเทวะเถโรฝ่ายพระมารายเทวะเถระเจ้าได้ทัศนการเห็นแล้วจึงถวายพระพรว่ามหาราชดูก่อนมหาบพิตรราชสมภารมานุหรือคือองค์พระศรีอริยเมตไตรบรมโพธิสัตว์เจ้า
เนโสพันเตเทพบุตรองค์นี้มิใช่องค์พระศรีอริยเมตไตรดอกนะพระคุณเจ้าผู้เจริญ
ขอถวายพระพรเทพบุตรองค์นี้เมื่ออยู่ในมนุษย์โลกนั้นได้กระทำกุศลเป็นประการใดไว้จึงได้ขึ้นมาเกิดในสวรรค์เสวยทิพยสมบัติมีบริวารถึง70,000เห็นปานดังนี้
พันเตมารยะข้าแต่พระคุณเจ้าพระมาลัยผู้เจริญเทพบุตรองค์นี้เมื่ออยู่ในมนุษย์โลกเป็นสามเณรมีสัตย์ตั้งมั่น มิได้ประมาทมีจิตอ่อนน้อมคารวะต่อพระรัตนตรัยเป็นนิจหมั่นบำรุงรักษาครูบาอาจารย์อุปัชฌาย์ด้วยน้ำร้อนน้ำเย็นทุกเช้าทุกค่ำเช้าเฝ้าปฏิบัติเป็นอันดีมีใจเอื้อเฟื้ออารีให้กิจในกิจวัตรมิเป็นต้นว่ากวาดกุฏิวิหารลานพระเจดีย์เมื่อแตกกายทำลายขันธ์สิ้นชีวิตอินทรีย์แล้วด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ตนได้ทำไว้ก็ได้มาขึ้นบังเกิดในสักคาลัยเทวสถาน ทิพยสมบัติอันโอฬารมีนางอัปสรเป็น70,000 นางดังที่พระคุณเจ้าเห็นอยู่ณพระคุณเจ้าข้า
โสเทวปุตโต ฝ่ายเทพบุตรองค์นั้น ครั้นเสด็จถึงแล้ว จึงกระทำประทักษิณพระเจดีย์สิ้นตติยวาร ถวายนมัสการทำสักการะบูชาแล้ว ก็พากันเสด็จนั่งเป็นลำดับกันไป Aparo devaputto ณ กาลครั้งนั้น ยังมีเทพบุตรองค์หนึ่ง มีเหล่าสาวสวรรค์ 80,000 นาง เป็นยศบริวารแวดล้อมเสด็จมา เพื่อจะถวายวันทาพระจุฬามณีก็มี ณ กาลบัดนี้
So